เขาฝากมาบอกคุณว่าสวัสดีค่ะหมอออมเองนะคะ คลิปนี้นะคะหมอออมก็จะมาทำนายสั้นๆไม่ยาวมากให้กับชาวธาตุไฟที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ในหัวข้อเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ โดยที่เป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ อยากให้ดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นจะดีที่สุด แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกัน เราต้องมาเช็คกันก่อนว่า เอ๊ะ ใครกันนะที่อยากจะฝากข้อความมาถึงชาวธาตุไฟเรามาดูกันสักนิดนึงนะคะ เขาคนนั้นนะคะอาจจะเป็นชาวธนูก็ได้นะคะ ชาวธนู ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวกันนะคะ หรือว่าจะเป็นชาวมังกรก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ sex appeal สูงมาก คือแบบสมมตินะ ระเบิดหู เจาะจมูก มีรอยสัก หรือว่าเป็นคนที่ แบบมีเสน่ห์ หรืออาจจะมีบุคลิกอะไรอย่างที่แปลกแตกต่าง แต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านนะคะ เออ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีความสามารถแปลกแหวกแนวก็ได้ เช่นแบบเป็นช่างสัก เอ่อ เป็นนัก painting ที่สวยมาก ทำงานศิลปะสุดเจ๋ง ทำกับข้าวเลิศมาก อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เป็นกุ๊ก เป็นเชฟ อะไรอย่างเงี้ยได้ไง ดูทรงมีความพิเศษนะคะ และไอ้ความพิเศษของเขาอะ มันเป็นเสน่ห์ เป็น sex appeal ของเขานะคะ แล้วก็เขาคนนี้เป็นคนที่แบบ เอาไม่แน่ใจว่าเขาเป็นนักเยียวยาหรือเปล่า เช่น เขาสามารถที่จะเยียวยาผู้คนได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ หรือตัวเขาเองนั้นนะคะ เป็นคนที่จริงๆแล้วเป็นคนแบบมันรุ่มร้อน มันใจร้อนเนาะ เออ มัน มัน มันมีความใจร้อน แต่เขาสามารถที่จะแบบ ปลอบประโลมตัวเอง อะลุ่มอล่วย อ่า ผ่อนหนักเป็นเบาอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะ เป็นคนที่เยียวยาคนอื่นได้ แล้วก็อาจจะเยียวยาตัวเองเป็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนบ้างานนะ เป็นคนมีเสน่ห์จริงๆค่ะ เสน่ห์แรง เป็นคนบ้างาน ในบางเคสเขาก็ชอบเลี้ยงสัตว์นะคะ ชอบเลี้ยงสัตว์หรือชอบสัตว์อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่นะคะ เป็นคนแบบชอบพัฒนาตัวเองนะคะ มีวาทศิลป์ที่ดีนะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบมีความรู้ความสามารถในลักษณะของความเป็นผู้นำได้ด้วยนะคะ แล้วก็ดูทรงจะเป็นคนในกลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคมกับคุณนั่นแหละ เป็นคนที่แบบปาร์ตี้ hang out drink ดื่มกับคุณ เป็นคนในกลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคม เป็นความสัมพันธ์ feel แบบเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมชั้นเรียน หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมหมู่คณะอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบเป็น friend zone ก็ได้ เพื่อเป็น เป็นเพื่อนที่แบบเจอกันตามงานปาร์ตี้สังสรรค์ hang out ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วเขาก็ดูทรงอาจจะเป็นผู้ support คุณก็ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ support เขาหรือเขา support คุณ มันมีไพ่แบบ ออกแนวเขาเป็นคน take care คนเก่งก็ได้นะ เออ เอาใจคนเป็น take care คนเก่ง แต่ก็มีความแบบขี้งอนอยู่นะ ขี้งอนขี้ดราม่าเหมือนกัน แล้วก็ เอ่อ บางทีก็มีความขี้น้อยใจด้วยนะคะ แต่เขาเป็นคนอบอุ่นดูแล take care คนเก่งเหมือนแบบมีความเป็นแม่นะคะ อยู่ในตัวเองนะคะ แล้วก็น่าจะชอบกินชอบดื่มชอบอะไรแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็โลกส่วนตัวสูงด้วย เวลาโฟกัสอะไรแล้วใครอย่าไปยุ่งเขานะนะคะ ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูง แล้วก็ เป็นคนแบบบางทีชอบอยู่คนเดียวด้วยนะ อืมนะคะ เวลาเขางอนใครดราม่าน้อยใจก็จะอยู่คนเดียว หรือว่าเวลาเขาโฟกัสงานโฟกัสอะไรก็จะอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นเขาเข้าสังคมเป็นทำได้นะ แต่ว่าดูทรงจะติดอยู่คนเดียวด้วยนะ ถ้าเกิดให้มีความสุขอะ ก็คืออยู่คนเดียว ถ้าเขาจะเข้าสังคมก็เพราะว่าต้องทำงานนะคะ แล้วจากไพ่ตรงนี้ออมมีความรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณน่ะ ในลักษณะเหมือนไม่ชัดเจนนะ อืม ไม่ชัดเจน แล้วก็มีภาวะแบบมาๆหายๆ หรือว่ามีภาวะเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็เงียบหายไปแบบอยู่คนเดียว แต่บางทีก็กลับมาดีอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่แบบอยู่ในความสัมพันธ์แบบตัดไม่ได้ขายไม่ขาดกับคุณน่ะ มีหนี้สินพัวพันกัน เอ่อ มีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงพวกคุณไว้นะคะ มีความเป็นแบบเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะคะ แต่ว่าไพ่ใบนี้อาจจะบ่งบอกว่าในบางเคสบางกรณีคือมีอะไรกันแล้วนะคะ มี สิบแปด บวกลึกซึ้งนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูหน่อยนะคะ คุณน่าจะพอรู้แล้วละมั้งว่าคนคนนี้เป็นใครนะ นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาเช็คหน่อยค่ะ ว่าเขามีอะไรอยากจะบอกชาวธาตุไฟนะคะ เขาฝากมาบอกไฟว่า เขาอยากจะเก็บช่วงเวลาที่สวยงามนี้ไว้ อืม มันมีช่วงเวลาดีๆที่เขาจดจำ แล้วเขาบอกเขาอยากจะเก็บมันไว้นะนะคะ เขาต้องการความรักแบบบริสุทธิ์อะ อืม ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เขาอยากได้รับรัก หรือว่าอยากมีความรักที่ไร้เงื่อนไขกับคุณก็ได้เนาะ อืม แบบไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเยอะนะคะ เขาบอกว่าความสวยความหล่อของเขาต้องการการดูแล take care จากคุณนะ เออ แอบเรียกร้องเบาๆนะ อยากให้ชาวธาตุไฟดูแล take care นะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นราชาราชินีกรุณารักษาระยะห่าง ถ้าเธอไม่สามารถที่จะดูแล take care ฉันได้ ถ้าเกิดว่าเธอเอาใจไม่เก่ง ถ้าเกิดว่าเธอแบบมีความรักที่แบบจุกจิกวุ่นวาย ไม่มีรักเงื่อนไขให้ฉันก็อยู่ห่างๆกันดีกว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเวลาโฟกัสอะไรแล้วก็จะชอบอยู่คนเดียว ก็ต้องรักษาระยะห่างกันหน่อยนะคะ หรือว่าเขาอยู่ในจุดที่แบบ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเอาใจไม่เก่ง ถ้าเกิดว่าคุณไม่ค่อยได้สนใจเขาหรืออะไรเงี้ย เอามองว่าเขาอยู่คนเดียวเขาอาจจะรู้สึกดีกว่าก็ได้ไง เออ นะ อืม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาอยู่คนเดียวแล้วสุขสบายดีไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ แล้วคุณเอาใจไม่เก่งก็ตามนั้นนะ เขาก็เออ เราคงต้องห่างๆกันหน่อยดีกว่า หรือเขาเป็นคนดังมีชื่อเสียง อ่า เขาอยู่ในจุดที่แบบ เป็นคนดังมีชื่อเสียงก็ได้ไง ที่ต้องรักษาระยะจากคุณนะนะ เขาบอกว่าเขารอ เอ่อ ไม่ใช่รอสิ เขาบอกเขามักจะมองหาช่วงเวลาดีๆที่มีกับคุณ แสดงว่าคนคนนี้นะ มีความทรงจำที่สวยงามกับคุณนะคะ เออ เขามักจะระลึกนึกถึงแบบอดีตที่ดีๆอ่ะ ช่วงเวลาที่สวยงามอดีตที่ดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นแม้ว่าเขาจะมีความห่างคุณไป แต่เขายังระลึกนึกถึงอดีตที่ดีๆร่วมกันกับคุณอยู่เลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเขาต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วย โอ้ อาจจะแบบสุขภาพไม่ดีหรือเปล่า เขาต้องเอาเวลาเนี่ยไปใส่ใจสุขภาพตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องแบบไปปั้นไปปรุงไปแต่งไปทำให้ตัวเองเนี่ย เป็นราชาราชินีให้ได้ เพราะว่ามีปัญหาสุขภาพรุมเร้าก็ได้ไงนะคะอ่ะเดี๋ยวขอไพ่เพิ่มก่อนนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรธาตุไฟอีกบ้างค่ะ เขาฝากมาบอกคุณว่า อุ๊ย เขาบอกว่าเขาไปจากคุณเพราะว่าเห็นคุณกับใครบางคน อา ในบางเคสแสดงว่าห่างกันแล้วนะ อืม เขาไปเห็นคุณกับใคร เขาเข้าใจผิดหรือเปล่า หรือว่าเขาคุณไปมีใครหรือเปล่า เขาบอกเขาไปจากคุณเมื่อเห็นคุณกับคนอื่น เขาสัมผัสได้ว่าคุณจะทิ้งเขาไปนี่ไง เอาว่าคุณกำลังอยู่ในจุดที่แบบตีตัวออกห่างไม่ดูแลเขาก็ได้นะ เขาเขาบอกแต่เขายังมีแรงดึงดูดกับคุณอย่างมากเลยอะ เออ เขาถึงได้นึกถึงอดีตที่ดีๆร่วมกันน่ะ มีแรงดึงดูดอย่างมากเลยกับคุณ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ย้ำเตือนให้เขาระลึกนึกถึงคุณ เราถึงบอกไงว่า เขาดูมีความทรงจำที่ดีๆกับคุณตลอดแม้จะห่างกันนะ แล้วก็เขาบอกว่าโอ๊ยความสัมพันธ์ของเราไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาเลยเนาะ อย่างที่ออมบอกอะเขาเป็นคนดังมีชื่อเสียง หรือว่าเขาอยู่ในจุดที่แบบอยู่ได้ด้วยตัวเองสบายใจอยู่เหมือนกัน ก็เลยยังไม่พร้อมมีใครก็ได้ไง เออเขาบอกว่าเวลาไม่ถูกที่ไม่ไม่ค่อยถูกเวลานะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่ง the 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 devil ตรงนี้คือเขามีมีพันธะมีภาระ มีอะไรบางอย่างที่แบบเอ่อยังไม่พร้อมมีความรักกับคุณก็ได้นะ ใต้สำรับนะคะ เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า connection ของเราคืออะไรอืมเหมือนกับตกผลึกอะอืมตกผลึกเริ่มรู้แล้วว่า connection ของเราคงเป็นได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออแต่เขามีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะอ่าก่อนจากกันไปขออนุญาตโปรโมทแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยววันที่ สิบเจ็ด มิถุนาสองพันยี่สิบห้า เราจะจุดเทียนพระเจ้าโปรดโลกกันนะคะ เทียนตัวนี้เป็นเทียนศักดิ์สิทธิ์ที่พุทธคุณเนี่ยรอบด้านเลยนะคะเอ่อช่วยเปิดวาสนาเปิดดวงเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภและก็เปิดเรื่องดวงความรักได้ด้วยนะคะ ครอบจักรวาลพอสมควรนะคะ ช่วยค้ำดวงชะตาพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีนะคะ ช่วยเสริมบารมีค้าขายนะคะ เจริญก้าวหน้าอยู่ดีมีสุขอ่านะคะ สายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็สายขาวเนี่ยเอ่อเวลาเห็นผลเนี่ยเขาจะอิงกับบุญกรรมของเรา คนที่บุญจ่อๆเนี่ยจะเห็นผลเปรี้ยงปร้างชัดเจนเอ่อขอดูรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็ใช้เสริมใช้หนุนได้เป็นอย่างดีนะคะ อาจารย์เข็มจะทำยันคาถาเป็นไส้ในเทียนอะนะคะทำเป็นไส้ในแล้วก็ปั้นขึ้นรูปนะ แล้วก็จุดให้พวกเราเพราะฉะนั้นเป็นสายขาวแบบ handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็แนะนำให้จองล่วงหน้าเพราะว่าจะจะทำเท่าที่สั่งจองเข้ามาเท่านั้นเลยนะคะ ใครสนใจก็หลังบ้านหลังไมค์ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้เลยสำหรับเทียนพระเจ้าโปรดโลกนะคะ วันนี้หมอออมก็จะลาไปก่อนแล้วนะ ก็ฝากช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ